อืม อ๋อคอร์ด F หน่อยครับทาบคอร์ด F
F ครับ <laughs>
เฮ้ยก็ได้นะพี่ดำ
ได้ก็ใช้ศอกแทน
โอ้
อาศัยเอามือขวาช่วย
อ๋อช่วยชับเล่นพินเล่นอะไรหมดเลยเนาะ อืม วันนี้ครับขอคุยกันต่อเรื่องพี่ดำทีนี้ผมอยากเน้นเทคนิคกีตาร์เลยนะครับจากคลิปก่อนนะครับสัญญากับทุกคนไว้แล้วว่าเจาะลึกเลยครับเริ่มต้นก่อนครับผมมือซ้ายพี่ดำ
ครับ ครับผม ครับ มือซ้ายต้องปกติต้องจับคอร์ด
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ปกติครับเป็นลัด pick
ผมเห็นแบบมือขวาที่พี่ดำจับคอร์ดเงี้ยอย่างคอร์ดปกติเดี๋ยวพี่ดำจับไปด้วยคุยกันไปด้วยเนาะ
ครับ ปกตินะครับถ้าเป็นคอร์ด C ใช่ไหมครับพี่เต้เต้จะจับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คอร์ด C ครับใช่ใช่ครับ
แต่ของดำต้องกลับหมดเลยครับ
อือหือ
มันก็เหมือน C เหมือนกัน
เข้าใจครับ
นี่ฮะเป็น C เหมือนกัน
แต่มองแล้วแบบเฮ้ยมันไม่เหมือน
มันไม่เหมือนนะ
C เดี๋ยวพี่ดำขอคอร์ด F หน่อยครับทาบคอร์ด F โอ้โห
F ครับ
<laughs> เฮ้ยแปลกเฮ้ย
F
ครับแล้วพี่ดำขอ power chord ครับ power chord อะไรก็ได้
ก็เหมือนกัน F
F
F C
มันอยู่ข้างใต้เนอะทุกที power chord มันต้องแอดข้างบนพี่ดำแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าอุดสายยังไงครับ
ใช่ครับ ครับครับ ไม่อุดครับอุดไม่ได้
อ๋ออุดไม่ได้เลย
เพราะว่ากีตาร์ไฟฟ้ามันจะแบนกว่ากีตาร์โปร่งเป็นกีตาร์โปร่งมันได้มันองศามันได้อยากจะทำเหมือนกันจะหา
เพราะว่ามันอยู่ข้างล่างด้วยเวลาอุดสายแบบ
ใช่ครับ ใช่นี่ตัวนี้มันจะองศาพอดีก็คือต้องเอียงมาอย่างนี้
น่าจะไม่ยาก เฮ้ยก็ได้นะพี่ดำ
ได้ก็ใช้ศอกแทน
โอ้ แต่ถ้าเป็นไฟฟ้ายืนเล่นนี้
ยืนเล่นไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอ๋อ
หาวิธีแล้วทำไม่ได้
โห
แล้วเราจะไปทำทำไม
เอาก็เวลาเล่นเพลงล็อกไงพี่ดำ
<laughs> ไม่เป็นไรครับจัดไปเลยสาดเต็มที่เลยครับ
อ๋อสาดไปเลยไฟฟ้าทำได้แต่พี่ดำอาจจะต้องแบบพอจะอุดอาจจะต้องนั่งเล่น
นั่งเล่นแล้วก็เอียงลงมาอย่างนี้อาจจะได้ท่าเป็นเท่ๆไปเลยแต่ลุกยากนะมากนะ
เนาะ แต่ได้อุดแต่มันก็
ว่าอย่าเลยลำบากครับเอาแค่นี้แหละเหนื่อยครับเหนื่อยคนดูด้วยแหละ
ลำบากเนาะ อ๋อมันได้ชอบ ครับ
เนาะ
ครับ อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนครับคือเนื่องด้วยสาย6อยู่ข้างล่างสุดนะครับสาย1อยู่ข้างบนนะครับตอนนี้พี่ดำจับ
ครับ ครับ
power chord เดี๋ยวพี่ดำขอจับอีกทีครับ A อะไรอย่างนี้ก็ได้อ๋อนี่ A อย่างครับอย่างเงี้ยครับ คู่5ก็เลยต้องอยู่ข้างล่างแทนครับคือเหมือนพลิกกลับอะครับเหมือนพลิกกลับบนล่างอะไรอย่างนี้เลยครับถ้าสมมติเป็นคอร์ดฉีกๆได้ไหมพี่ดำเป็น
ครับ ครับ
add 9อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อย่างนี้เลยครับไม่เคยเล่นเลยนะครับ
อ๋ออ้าวเหรอครับ
คือไม่รู้จะเล่นไปทำไมเวลาไปงานจริงๆก็หามือ
โอ้ เล่น
โซโล่ไปเลย
Silly Fools ไหมครับ Silly Fools อ๋อไม่ได้เล่น
ไม่เอาเลย ให้คนอื่นเขาเล่นให้เลยถ้าเป็น Silly Fools ก็เป็นพวกจี้จ๊ะเป็นเพลงน้ำลายแค่นั้นพอ
อืม อ๋อ
แค่นี้
เออครับ
ทำให้รู้ว่าทำได้ก็พอ
แล้วเวลา picking อะครับพี่ดำก็ต้องเกาจากล่างขึ้นบน
ครับ
แล้วพี่ดำลอง picking แบบ เฮ้ย เออ เออ คือถ้าไม่มองภาพเนี้ยเราฟังเดียวปกติเลย
ครับ ครับ
คือ picking ปกติใสๆเลยครับพี่ดำแล้วไงตีคอร์ดนะครับพี่ดำอย่างเช่นแบบตีชับๆอะอย่างเหมือนลามนูนหรือซมซาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
อาศัยเอามือขวาช่วย
อ๋อช่วยชับก็ยังมีแบบชับๆอยู่ปกติครับ
ใช่ครับ
เออเฮ้ย เนี่ยได้เลย คือฟังแล้วมันปกติเลยทุกคนถ้าพี่ดำแบบดูคลิปวิดีโอสอนกีตาร์พี่ดำไม่งงเหรอครับ
ครับ ไม่งงครับ
ก็คือเขาจับแบบปกติแบบว่าจับคอร์ด C คอร์ด A minor อะไรปกติอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยงงครับเพราะว่า
ตำแหน่งจะไม่เหมือน
มันผมเรียนจากคนข้างขวาแต่ถ้าดูซ้ายผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันดูสะท้อนกระจกนะครับ
กับที่มันกลับสายอ่ะ ดูสะท้อนกระจกโอ้โห
ใช่ ก็คือนั่งอย่างนี้ปุ๊บผมก็อย่างนี้เลยตอนที่เรียนอ่ะ
ครับ อ๋อ
เรียนกับคนในวงเล่าด้วยนะ
เพราะว่าสายมันไม่ได้กลับนะครับใน
ใช่ครับในยุคนั้นคือมันไม่มีเวลาได้ดูวิดีโอไม่
โอ้ครับ
เพราะยังเป็นม้วนวิดีโออยู่เลยแล้วเครื่องเล่นของเรามันมีแต่เทปอาศัยไปเรียนกับวงเล่าก็คือต้องคุณหันหน้ามาอย่างนี้ผมก็เออย่างนี้
ครับ อืม
อย่างนี้เลยฮะ
ครับ โอ้
คือมันบังคับอยู่แล้วว่านิ้วเราไม่สามารถมาอย่างนี้ได้
ครับ
ถ้าจับเบสก็ต้องปกติต้องใช้ปลายนิ้วแต่ตรงนี้ก็คือใช้ตรงนี้เลย
อืม เออ โอ้ครับ
ครับ
แต่พี่ดำเล่นแบบเล่นพิณเล่นอะไรหมดเลยเนาะ
เล่นได้ครับแต่ถามว่าจะให้เก่งจนเอานี่คือไม่ได้ ครับประมาณนี้
แล้วถ้าพี่ดำลองไล่สเกลหน่อยครับ ผมอยากดูทางมือขวาพี่ดำเป็นไง อืม เออ
ก็ไล่ขึ้นไล่ลงแค่นั้นครับ
ตกตะลึงมากทุกคน
แต่ที่ยากก็คือตรงที่เนี่ยผมไม่มีข้อมือเนี่ยที่จะสะบัด
ครับ อืมครับ
ที่จะทำให้เร็วได้คิดว่าเราทำได้แค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปดิ้นรน
ตั้งแต่ที่พี่ดำเล่นลายพิณเมื่อกี้ก็รัวโอเคเลยนะครับ เนี่ย อืม อันเนี้ยโอเคแล้วครับพี่ดำ
โอ้แต่เวลาเล่นเพลงเร็วนี่ยากครับแต่
เนาะ
pick เนี่ยเล่นดีมากเลยเพราะว่า
อ๋อเพลง
ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วคือ
ครับ
ตัวนี้ได้ทั้งกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเพราะกีตาร์ไฟฟ้าก็กัด pick เสียงดีและกีตาร์โปร่งก็คือมันสามารถสะบัดได้
อืมครับ พี่ดำทำไมติดสองตัวเลยครับปิ๊ก
ครับ ติด2ตัวเพราะว่ามันสึกลงไปเราก็สลับมาฝั่งนี้
อืม อ๋อสลับ แล้วคือแผ่นนี้คือเป็นแผ่นประจำเลย
แผ่นประจำเลยครับเป็นใช้อะคริลิกมาทาบกับตรงนี้แล้วมันยึดพอดีมันอ่อนแล้วมันนิ่มเกินไปมันก็จะทำให้เรา control กับสายกับนี่ไม่ได้ครับ
อืมอืม
ก็เลยตอนนี้กำลังหา pick ก็เลยพี่เต้เต้ให้ใช้ก่อนรู้สึกว่าดีมากเลยครับ
ครับ
ขายเท่าไหร่พี่
ขอบคุณครับอันนี้ปกติขาย30 บาทนะครับ
ครับผมราคาคนพิการเอาสัก15 บาทพอนะ สั่งอีกโลนึง
<laughs> ผมไม่ได้ทำเอง
<laughs>
แต่นี่เอาให้พี่ดำใช้แบบประมาณหนึ่งเลย
เห็นไหมครับ แล้วมาอยู่กับกีตาร์ชาร์กด้วยทีนี้โอ้เข้ากันเลย
โอ้โห
ปกติถ้าเกิดว่าผมเล่นนะครับก็คือถ้าเป็น pick แข็งเนี่ยมันจะเสียงออกเป็นเม็ดแต่จะเขาเรียกอะไรที่มันไม่ได้ความอะคูสติกใช่ไหมครับที่มัน
อืม ความคูติกใช่ครับ
ครับแต่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้จะดีมากแต่ตัวนี้
อืม
เบสก็ออก
อืม
อันนี้พูดถึงเรื่อง pick แป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ครับได้ครับ
กำลังชอบพี่เต้เต้บอกให้มาลองในเทปนี้เลยนะครับ
กำลังชอบ
โอ้สุดยอดครับ
<laughs> พี่ดำแล้วตอนฝึกเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตีคอร์ด
ตีคอร์ดก่อนครับ
แล้วก็ไปยังไงสเกลแล้วก็โซโล่หรือว่าไงฮะ
ก็ พอตีคอร์ดเสร็จปุ๊บก็คืออยากจะมาฝึกสเกล
อืม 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 ก็คือเรียนทฤษฎีไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ดำเพราะพี่ดำก็เรียนดนตรีด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ เรียนดนตรีก็คือเรียนเอกกลองชุดไม่ได้เกี่ยวกับ
ต่อแต่ไม่เกี่ยวทฤษฎีอืม
พวกนี้เลยไม่รู้โน้ตเลยครับแล้วที่สำคัญก็คือร้องเพลงไปด้วยรู้จำคอร์ดได้แต่โชคดีหน่อยคือเรา improvise คอร์ดทุกคีย์ได้เล่นในกลุ่มคอร์ดทุกคอร์ดได้
งั้นสักหน่อยไหมครับสดๆเดี๋ยวให้พี่ดำ
ครับ
improvise นะครับเดี๋ยวหยิบกีตาร์ก่อนพี่ดำเอาคีย์ทางคอร์ดอะไรเดี๋ยวผมตีให้
ครับ เอาคีย์ A ง่ายๆ
A
ครับ
เอากี่คอร์ดดีครับ A
เอาพี่เต้พาเราไปเลย
A
F sharp minor
F sharp minor
B minor
B minor
E
E อ่ะโอเคครับ
A มา
โอเคเดี๋ยวเรา improvise กันสดๆนะครับเอาคีย์ A นะครับพี่ดำอ่ะโอเค
ครับ คอร์ดมาเลยครับ
เอาจังหวะไหนจังหวะนี้นะ
ครับ
two four โอ้โห ครับ
<laughs> ครับ
ไพเราะเพราะพริ้งเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โหพี่ดำคือบอกยังไงดีอะผมก็ตกตะลึงหลายๆอย่างพี่ดำเอาตรงๆตั้งแต่การจับการดีดแล้วก็การดีไซน์มัด
ครับ
pick อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รวมถึง
โอ้ ใช้เวลายาวนานเหมือนกันครับกว่าจะ
ครับ
เพราะต้องมีไปศึกษากับเนี่ยอย่างพี่เต้เต้มาอย่างนี้
ฮะ
ก็ได้ศึกษากับพี่เต้เต้
โอ้ศึกษาอะไรดีอะผมก็
ก็เดี๋ยวหลังจากเทปนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยคือเดี๋ยวผมจะขอให้พี่เต้เต้สอน
โอ้โหพี่ดำก็ขนาดนี้แล้วผมไม่รู้จะสอนอะไรแล้วมืออาชีพแล้วอ่ะ
อยากจะได้อะไร ไป ทำให้หวือหวา
โอ้โห
<laughs> นะครับ
อันนี้มืออาชีพเลยจริงๆแล้วก็ตามผลงานที่พี่ดำเห็นแล้วพี่ดำเอาตรงๆคือผลงานประสบการณ์เยอะกว่าผมอีกอะ <laughs> คือลุยมาแบบโอ้โหสุดๆเลยแล้วก็วิธีการเล่นการดีไซน์นะครับผมอยากให้ทุกคนเห็นพี่ดำเล่นนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับหลายคนที่อาจจะไม่พร้อมเรื่องร่างกายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ดูพี่ดำนะครับผมหันหน้าไปอีกทางนึงแล้วผมหลับตาฟังอ่ะคือปกติเลยอ่ะทุกคนไม่ว่า
ครับ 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 คือเหมือนไม่ใช่คนพิการเล่นเลยเนาะ
ใช่ครับตีคอร์ดอะไรอ่ะมีชับ
ครับ
อะไรชับคอร์ดได้หมดเลยทั้งที่แบบสาย6อยู่ข้างล่างแล้ว picking อะไรปกติเลยอะครับ
ครับ ต้องใช้ความพยายามสูงมากนะครับอยากจะฝากพี่ๆนะครับหรือว่าน้องๆและทุกคนได้ดูเทปนี้นะครับ
สูงมาก
EP นี้ของพี่เต้เต้นะครับ
อืม
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังอยากจะเล่นนะครับหรือว่าคนที่กำลังท้อแท้ ในเรื่องของเรื่องดนตรีนะครับก็ลองฝึกฝนไปเรื่อยๆครับอย่าไปบอกว่าพรุ่งนี้เราต้องเก่ง
อืม อืม
ต้องบอกว่าวันนี้เราต้องซ้อมให้มากเพราะว่าดนตรีมันเก่งไม่ได้ถ้าไม่ซ้อมจริงๆครับผมอยู่กับกีตาร์เนี่ยผมแบกกีตาร์ไปตั้งแต่เช้าคือเรียนไม่เรียนออกจากห้องเรียนเนี่ยเอากีตาร์ไปเล่นอยู่หลังโรงเรียนแอบครู
ใช่ อืมต้องแอบเล่นเลยเหรอครับพี่ดำ
แอบเล่นเลยเพราะว่าคือบางครั้งเราก็โดดเรียนเอากีตาร์ไปเล่นถ้าใครกำลังเหนื่อยกับการเล่นดนตรีไม่มีกำลังใจนะครับก็ฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับว่ายังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจดำเป็นอีกหนึ่งแรงแล้วก็พี่เต้เต้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงใจส่งให้กับทุกๆคนเลยนะครับก็คือขอให้คุณมีความตั้งใจแล้วก็มีความอยากแล้วสักวันหนึ่งมันต้องเป็นของพวกเราทุกคนนั่นแหละครับนักดนตรีเนาะ
ครับ ลืมถามคำถามนี้ไปว่าพี่ดำตอนแรกๆซ้อมกีตาร์เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงขึ้นไป
ครับ เช้าก่อนไปโรงเรียน1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
แบกกีตาร์ไปถึงโรงเรียนเข้าแถวเสร็จปุ๊บเพราะว่ามันจะมีโฮมรูม
ครับ
เราไม่โฮมรูมครับเราไปแอบเล่นกีตาร์อีก30นาทีถึง40นาทีเข้าไปเรียนเสร็จปุ๊บอีก10นาทีทุกก่อนทุกคาบที่จะเปลี่ยนคาบเนี่ย
อืม ครับ
ต้องจับกีตาร์มาเล่นอีกกลับไปบ้านอีก2ชั่วโมงคือวันหนึ่งต้องมี3ชั่วโมงนะครับ
3 ชั่วโมงขึ้นไปแล้วถ้าวันไหนไม่ได้ไปโรงเรียนคือพี่ดำซัดทั้งวันไหมครับเนี่ย
3ชั่วโมง พักครับ
เอาพักนิ้วบ้าง
พักเลยครับเพราะว่าต้องไปเล่นฟุตบอล
โอ้ อืมกีฬาด้วย
ไปเล่นตะกร้อ ไปปิงปองไป
ครับ
อะไรมันมีหลายอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนพิการทำไมไม่โศกไม่เศร้าไม่ท้อแท้ไม่อะไรจริงๆผมก็ท้อแท้เหมือนกันครับแต่ผมได้ดนตรีเนี่ยครับมาช่วยบำบัดให้ผมอยากจะเป็นคนปกติเหมือนกับทุกๆท่านที่กำลังดูอยู่นะครับก็ผมอยากจะเป็นคนปกติครับอย่าให้ผมให้กำลังใจเลยผมอยากจะได้กำลังใจจากทุกๆท่านมากกว่าครับ
อืม ครับ ครับ ครับครับ
นะครับฝากไว้ด้วยครับต้องสู้ๆครับ
ครับ
<laughs>
นี่นะครับทุกคนพี่ดำก้องภพนะครับอยากให้คลิปนี้นะครับให้หลายๆคนได้รับแรงบันดาลใจดีๆนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามจริงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
Subscribe แล้วก็ถ้าใครมีคำถามใดๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสอบถามผมมาได้สอบถามพี่ดำมาได้เลยนะครับผม
ครับผมหรือว่าอยากจะติดต่อพวกเราไปแสดงคู่กันนะครับ <laughs> ติดต่อมาที่เบอร์ของพี่เต้เต้ได้นะครับเดี๋ยวพวกผมพร้อมที่จะไปสร้างความสุขและความน่ารำคาญให้กับทุกๆท่านนะครับ
ความน่ารำคาญด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา ทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน แข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
อยู่ๆมาเลยครับ <laughs> งงเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ